อย่างนี้เป็นประจำหรือยังไง
ใช่ค่ะเขาทำประจำ แต่ว่าดีๆเขาก็ไม่ค่อยได้ทำค่ะ แต่ว่าเขาทำทุกวัน
ราชาบะหมี่ สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสมาถ่ายคลิปอ่าอยู่ร้านราชาบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ซึ่งเป็นราชาบะ ที่ฮู้กันในนามว่าราชาบะหมี่โยนนะครับ อยู่ถนน อ่าสุรนารีนะครับในกลางเมืองโคราชนะครับก็เลยมาเบิ่งกันว่า อ่าก่อนหน้านี้ที่เคยมีคลิปเกี่ยวกับการ โยนบะหมี่โยนชามพ่วงชามแล้วก็เฮาเคยเห็นคลิปในโซเชียลก็เลยลองมาถ่ายเบิ่งว่ามื้อนี้เขาเฮ็ด อ่าจังซั่นได้อีหลีบ่หรือว่าเป็นการตัดต่อภาพเราลองเข้าไปเบิ่งกันครับ นี่คือเฮียจะทำอย่างนี้เป็นประจำหรือยังไง
ใช่ค่ะเขาทำประจำ แต่ว่าบางทีวันไหนเหนื่อยที่ขายได้ดีเขาก็ไม่ค่อยได้ทำค่ะ แต่ว่าเขาทำทุกวัน คนไหนที่เออทางนี้เขาทำประจำบางทีเขาเรียกกังฟู
อืม
บางทีเขาก็เรียกอะไรนะเส้าหลินเนาะ
ครับขณะนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านบะหมี่ราชาบะหมี่เกี๊ยวแล้วนะครับ ก็คือบะหมี่หรือว่าเป็นราชาบะหมี่โยนของโคราชหนึ่งเดียวในโคราชนะครับ ก็คือ ส่วนสีโยนถ้วยโยนชามแล้วโดยใช้ไม้ตะเกียบนะครับ เป็นก็ อ่าถือว่าหาเบิ่งได้ยากอยู่ในการขายบะหมี่ขายก๋วยเตี๋ยวในปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปถามมึงว่า เพิ่นเฮ็ดมาโดนปานใดแล้วครับ
ไม่ค่อยได้ซ้อมมาช่วงนี้ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชัวร์
ครับไม่แล้วครับ เฮียเริ่มเริ่มโยนตั้งแต่นานแล้วยังครับเนี่ย
อ๋อนานแล้วครับ สิบกว่าปีแล้วมั้ง
อืมครับ แต่ว่าเราก็ไม่โยนทุกครั้งเนาะโยนโยนได้
ครับบางทีขายดีมากๆมันทำไม่ทัน
อ๋อครับ
แต่ถ้าใครอยากดูก็โยนให้
อ๋อแล้วแล้วแต่ลูกค้า
ใช่ถ้าเขาบอกอยากดูอะไรเงี้ยเราก็โยนให้ดู
เฮียโยนมาตั้งแต่ปีไหนครับ
ผมว่าน่าจะเป็น ปีสามแปดหรือเปล่า
อ๋อแสดงว่ามาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วเนาะ
ใช่ แต่ แรกๆโยนมันก็ไม่มีอะไรมากก็โยนธรรมดา หลังๆมาก็พลิกแพลงขึ้น
อ๋อ ครับเดี๋ยวนี้ก็คือโยน อ๋อหมายถึงโยน แล้วเราเริ่มต้นยังไงถึงได้โยนโยนอย่างนี้ครับ เริ่มเริ่มต้นยังไงถึงได้โยนตอนแรก
คือทีแรก มันเราเรายืนเราลวกหมี่มันต้องใช้เวลาไง พอมันจะสุกมันช้าเราก็ยืนว่างเงี้ยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหยิบชามขึ้นมาคีบเล่นๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลูกค้าเลยบอกว่าทำไมไม่โยน อ้อมหลังอะไรเงี้ยเราก็เลยเออ ลองลองอ้อมดู ก็อ้อมได้อย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นอย่างนี้เรื่อยมา
อ๋อ แล้วแล้วแต่ไม้ตะเกียบเราเป็นไม้ตะเกียบแบบ
เป็นตะเกียบไม้ไม้ไผ่ไผ่ไผ่ลวก
อ๋อขนาดเท่าไปปกติทั่วไปหรือว่าอย่าง
อ๋อมันใหญ่กว่าปกตินะเดี๋ยวผมจะให้ดู
อ๋อครับ
พิเศษสองห่อแล้วก็น้ำชามหนึ่ง
อืม
แล้ว อ๋อ คือเวลารีบๆก็ไม่ได้โยนแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการก็โยนให้ดูได้
ครับครับโยนให้ดู
อืมครับ
ที่คนมันเยอะผมทำคนเดียวไงตรงเนี้ยมันไม่มีเวลา
อืม ครับ
พอออกทีวีแล้วมันก็ขายดีไงพอขายดีปุ๊บเราไม่มีเวลาไม่มีเวลาทำอะไรให้เลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องรีบๆไม่อยากให้รอนาน
ครับ
ขายหมี่ต้องใจร้อนเนอะ
อืม
ถ้าใจเย็นไม่ทันอ่ะ
ครับผมธรรมดาเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าใครอยากมาดูโยนก็โยนให้ดูได้
ใช่เดี๋ยวเอาเอานี่ เนี่ยเอาตะเกียบอันนั้นมาเทียบดูก็ได้ ตะเกียบเล็กๆอ่ะที่ที่ใช้กินอ่ะ
อ๋ออันนี้คือไม้ตะเกียบขนาด
ใช้หยิบได้เลยดูได้เลย
ครับ อันนี้คือไม้ตะเกียบไม้อันนี้คือไม้ตะเกียบขนาดที่ใส่ยีบ คีบถ้วยโยนพ่วงไปพ่วงมานะครับเป็นขนาดไส้นี่
เดี๋ยวเอาตะเกียบ
เดี๋ยวเฮาสิลองลองเอาตะเกียบธรรมดามามาเปรียบเทียบเบิ่งนะครับแล้วนี่ นี่คนละไซส์กันเลยครับคนละไซส์กันเลยนะครับ
สองอันเลยพี่
สองอัน
สองอันไม่เท่ากันนะเล็กอันใหญ่อันจับดูก็ได้ลองจับดู
อืม
ความยาวก็ไม่เท่ากัน ตะเกียบต้องใช้อย่างนี้ถ้าเท่ากันมันจับไม่ถนัด
ครับ
เพราะอันหนึ่งเรามือต้องอ้อมไง
โยนครั้งแรกใช้ตะเกียบอันนี้ไหมครับเฮีย
ก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ
อืม
บางทีมันก็เล็กกว่านี้เราต้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆถ้าอันเล็กเกินมันไม่มีกำลังใหญ่เกินมือเราก็ล้า
อืม อืม
จับไปนานๆมันขี้ไม่อยู่
อ๋อครับ อ๋อแต่แต่ละวันมีคนมา ไอ้ให้โยนให้ดูบ่อยไหมครับหรือว่าแล้วแต่
ถ้าถ้าแรกๆอ่ะเยอะ
อ๋อแต่หลังๆก็มากินแล้ว
แต่ช่วงหลังๆเขาดูกันบ่อยเราก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ
แต่ถ้ามาไกลๆก็ยังพอมีอยู่นะ
อ๋อ
ลูกค้าผมมาจากที่ไกลๆเยอะ
เราเราคิดค่าบริการเพิ่มไหมครับ
ไม่ครับ
ก็คือโยนให้ดูตามปกติ
ใช่ดูเฉยๆ entertain
แต่แต่ว่าไอ้คีบอย่างนี้ก็คือพี่เฮียใช้ไม้ไม้ตะเกียบคีบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับไม่เคยใช้มือหยิบเลยนะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่แต่ไรแล้วไม่เคยใช้มือหยิบให้ลูกค้าหรอก
อ่า
มันก็เลยใหม่ๆมันก็ช้าหน่อยแต่เดี๋ยวนี้มันก็โอเคเร็ว
นี่คือไม้ตะเกียบนะครับไม้ตะเกียบ สำหรับอันนี้สำหรับคีบถ้วยพวงโยน
ก็รู้แล้ว
หรือว่า ตวัดอะไรก็ช่างนะครับแต่ว่าอันนี้คือไม้ตะเกียบที่เรากินปกตินะครับ ต่างกันพอสมควรแต่ว่าต้องใส่ความชำนาญพอสมควรนะครับถามว่าโยนทุกชามที่ทำไหมไม่นะครับสำหรับ ลูกค้าที่อยากดูจริงๆก็โยนให้ดูครับแต่ว่าปกติคือเริ่มต้นก็ประมาณนี้แหละครับก็คือ อยากเห็นอยาก ว่างๆช่วงเวลาลวกเส้นรอก็คือโยนหาอะไรบ้างมาทำแล้วก็ เริ่มต้นโยนมาเรื่อยๆจนชำนาญแล้วก็มาเป็นเอกลักษณ์ของ
ได้ได้ได้ ได้
ราชาบะหมี่โยน
อืม
ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเอาเลย ครับนี่ก็คือร้านราชาบะหมี่เกี๊ยวนะครับถนนสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่ง ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาบะหมี่โยนนอกจากว่าโยนถ้วยโยนชามแล้วก็ลวกชาม ก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้านะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ซึ่งที่สำคัญนะครับขายราคายังสามสิบ สามสิบห้าบาทอยู่ ซึ่งเป็นที่นิยมกันพอสมควรสำหรับลูกค้าที่ต้องการมาเบิง มาเบิงขอให้โยนให้เบิงก็โยนได้ครับแต่ว่าโดยหลักถ้ามีเวลาว่างเพิ่นก็โยนให้เบิงแต่ว่าถ้าบ่ว่างถ้าลูกค้าหลายอีหลีเพิ่นก็บ่ โยนให้เบิงแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเห็นดีเพิ่นก็โยนให้เบิงได้ครับสำหรับ นี่ก็คือร้านราชาบะหมี่เกี๊ยว โคราชครับผม ครับวันนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญนะครับของการชิมรสชาติของราชาบะหมี่โคราชนะครับบะหมี่โยนที่เขาว่ากันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงที่สำคัญนะครับยังขายสามสิบ สามสิบห้าอยู่ซึ่งหากินได้ยากในราคานี้นะครับสำหรับบะหมี่หรือว่าก๋วยเตี๋ยว อ่าเกรดนี่ที่มีในโคราชส่วนนี้เขาก็จะขายราคาแพงกว่านี้นะครับถือว่ารสชาติใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองชิมมึง
คิดแต่เขาไม่ได้ทำเพราะ
โอเคครับ เครื่องแซ่บครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาทากินอีกหน่อยนะ มันจังไงบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมาหวานเด็
อืมทั้งหมักหวานทั้งหมักเข้ม
แล้วแกก็ไม่ได้แบบว่า
เป็นจังไดครับเป็นจังได
นี่ นี่ร้านเด็ดรสชาติแซ่บ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดที่ลีครับ รสชาติใส่ได้เพราะมันลีลาดีอย่างเดียวครับ
เขาบอก เออจำไม่ได้ที่เขาเล่าฟัง จำได้แล้วก็ แล้วแล้วพี่น้องชาย
อืม